โอ้โอ้ ยิงยังไงไม่โดนไอ้ไฟ <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้กับผม QRITO นะครับเราอยู่กันกับเกม Sniper Elite 3 Multiplayer นะฮะกับโหมดDM นะครับผมหรือย่อมาจาก Deathmatch นั่นเองนะฮะซึ่งไม่ใช่ทีม Deathmatch นะเว้ยนี่คือเดี่ยวเดียวเดียวเดียวอะเจอใครฆ่าทิ้งให้หมดนะฮะโหมดนี้มีแค่นี้จริงๆซึ่งเราจะพิสูจน์ให้ดูนะว่าโลกนี้มันอยู่ยากแค่ไหน <laughs> ไม่โคตรอยู่ยากเลยไม่มีทีมนี้พูดจริง เจอแล้วหนึ่ง อ้าวหัวแตกโอ้เพิ่งจะเปิดเกมมานี่ได้ยิงแล้วเย็ดเคร่ โคตรดวงครับโคตรดวงกูไปละ กูไม่อยู่ที่เดิมละ เดี๋ยวตายเร็ว ตอนนี้ผมก็เวล14แล้วนะครับ โอ้ยเชี่ยเชี่ย กูตายแน่ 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 มันเป็นทริคนะ ถ้าเราบอกว่าเราตายแน่นี่เราจะรอดนะครับ ถ้าบอกว่ากูต้องรอดกูต้องรอด กูตายตลอดเลย <laughs> มันจะสลับกันยังไงไม่รู้ โอเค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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย แน่ <laughs> ดูท่าตาย โอ้น่าสงสารเขาจริงๆนะฮะ โอเค ช็อตเมื่อกี้นี่เฉียดฉิวไปละผมได้ยินเสียงเท้าเว้ยเมื่อกี้ ไม่งั้นนี่ซวย เสียงเท้านี่ช่วยไปได้จริงๆนะฮะ ก็ได้ใส่หูฟังที่ดีนะครับผมนะ ซึ่งหูฟังผมก็199นะฮะ <laughs> ไอสัตว์อย่างดีเลย โอเค เพราะว่า ถ้าระบบเสียงคนดีเนี่ยจะได้เปรียบมากๆนะครับ เสียงเท้าเสียงอะไรมีโอ้ยได้กินหมด โอเคครับ ผมว่าเราเปลี่ยนอะ ข้างในนี่ ถ้าผมเคลื่อนไหวตอนนี้อาจจะวุ่นวายกว่าเดิมนะครับ มันมีคนเลงกันอยู่แล้วตอนเนี้ยเอาตรง ตอนนี้ผมก็ ฆ่า2ไปแล้วนะครับ ยังไม่ตาย ดวงแท้ๆรอดมาได้อย่างไร ถ้าเราคลานไปตรงนี้เนี่ยพวกนั้นอาจจะมองมาเห็นก็ได้เดี๋ยวดูก่อน โอ้เห็นแน่นอนอะ แล้วคนจะวิ่งนะ เอา อะไรวะงงชิบหาย อุ๊ยอุ๊ยเห็นแล้ว มันวิ่งเข้าไปเมื่อกี้ แต่ว่าระวังครับ พวกนี้แม่งโหด แล้วก็เขาตั้ง ไม่มีวิ่งนะฮะ ไม่สามารถวิ่งแบบ speed โอเค เกือบไม่ได้กิน คนเดิมป่ะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่คนเดิมหรือเปล่าวะจำชื่อไม่ได้ แต่งตัวเหมือนเดิมอะ แต่งตัวคุ้นๆอะเหมือนเคยยิงมาก่อนหน้านี้ <laughs> ค่าสามเอาไอสัตว์ที่หนึ่งเฉย งงชิบหาย คือโหมด deathmatch เนี่ยเราอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ
Surprise, motherfucker.
อุ้ย โอ้ ไอสัตว์ ตรงหน้า โอ้ระเบิดลอยมาอย่างโหด ตายห่า ไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้อยู่ เราเทพพอที่จะเอาใหม่ ไม่ต้องเสียใจ ที่จริงอยู่ตรงนี้อาจจะดีกว่าก็ได้นะครับ พวกนี้มันซนครับ มันแบบ มันเอากับระเบิดวางไปทั่วแหละนะฮะ ผมวางบ้าง เผื่อมีคนติด บนหอคอยอาจจะมีหนึ่งตัวนะ ผมคิดว่า เพราะพวกบนหอคอยนี่มีเยอะ โอเค ถ้าไม่มีก็แล้วไปนะครับ เฮ้ย มันได้ยินเสียงเท้าคน ไอสัตว์เท้ากูเอง กำโทษ <laughs> โอเค ถ้าเล่นโหมดแบบ มันน่าจะเปิดประตูนี้ได้นะ ถ้าเล่นเป็นโหมดซิงเกิลหรือเปล่าวะ ผมยังไม่เคยเล่นด่านนี้เลย ผมเล่นได้ไม่กี่ด่านเอง เล่นแบบ single player ที่ผ่านด่านนะฮะ ยังเล่นไม่ถึงไหนเลย เล่นแต่ multiplayer แม่งสนุกกว่าเยอะนะฮะ ซื้อมาเพราะเพื่อ multiplayer โดยเฉพาะแหละนะ ผมชอบ sniper นะครับนะ แต่ยิงไม่ค่อยเก่งหรอกนะครับ แต่ชอบไปเฉย ความชอบนะ เป็น <coughs> โอ้ย สัตว์ พูดจนคอแหบแล้วเนี่ย โอเค เราต้อง running around เฮ้ย เห็นกูไหม เชื่อไหมมีคนยิงกำลังยิงผล เฮ้ย โอ้ย สัตว์ ตกใจเมื่อกี้ โอเค ขยับเยอะไปก็ไม่ดีครับ มันระแวงไปหมดนะ จริงๆ ระแวงมากๆ กูจะโดนระเบิดอีกไหมหนอ คงไม่นะ โอเค เดี๋ยวปีนก่อน โอ้โหเฮีย โอ้ย กูจะโดนระเบิดอีกไหมหนอ คงไม่นะ โอ้ย ระเบิดอีกแล้ว โอ้ยกูรู้ละว่าแม่งเป็นใคร กูรู้ละตอนนี้ ฆ่ามาสองตัวนี้ไม่มีความหมายแล้วตอนนี้ฮะ เหมือนโดนแทร็ปตลอดเลยผมเนี่ย นะฮะ ให้ตายเถอะ ผมรู้ละว่าแม่งไม่มีความหมายอีกต่อไป โอ้ตายเยอะสุดแล้วตอนนี้โอ้ยยังไม่เยอะสุดโอ้โอ้ ยิงยังไงไม่โดนไอ้ไฟ <laughs> ยิงกูตั้งนานแล้วยิงไม่โดนไอ้สัตว์โอ้โหพรางตัวมาซะอย่างเท่ ยิงใครไม่โดนเนี่ยโอ้ชิบหายเลย ผมบอกเลยนะเสื้อพรางตัวนี้มันเท่จริงฮะแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะพรางอะไรได้นะ แบบนี่ไม่รู้ดิความรู้สึกผมอะแบบเวลาเห็นพวกพรางเห็นแบบคนวิ่งไปวิ่งมานี่ เห็นพวกพรางตัวอันดับแรกเลยฮะ คือมันเห็นง่ายมากไงไม่รู้มันตัวอ้วนๆอะ ตัวแม่งเป็นอะไรสักอย่างอ้วนๆ <laughs> แม่งเป็นกลุ่มอ้วนๆอะไรเงี้ยแล้วมันเห็นง่ายมากอะ เลยดูออกง่ายนะครับ เพราะงั้นผมก็ไม่ค่อย เวลาผมเล่นนี่จะเห็นได้ว่าผมไม่ใส่เลยนะเสื้อพรางตัวนะ ชุดพรางตัวไม่ใช่เสื้อไอ้สัสอุ้ย motherfucker โอ้ผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วมันยิงมาจากไหน ผมรู้แล้วมันยิงจากไหน กูรู้แจ้งแล้ว มันยิงมาจากแถวนั้นแหละฮะ ถ้าไม่ใช่ข้างบนนี้มัน200เมตรใช่ปะ น่าจะอยู่ตรง นั่นเลยฮะ จากที่ไกลมากอ่ะ เพราะว่าเป็น new longest shot เลยนะ210เมตรเนี่ยแต่ผมจะวิ่งเข้าไปฆ่าไอ้เฮียนั่นก่อนอันดับแรก โอเคตอนนี้กำลังหัวร้อน หัวร้อนจัด โอ้ พัดลม เห็นขยับขยับข้างบนไหม <laughs> นึกว่าพัดลมเอ้ยนึกว่าคน <laughs> พัดลมนี่เอง โอเค กูจะโดนอีกปะเนี่ย คงไม่โดนนะ ผมกลัวมีแทร็ปอะไม่ใช่อะไร พวกเฮียนี้แม่งยิ่งฉลาดวางแทร็ปอยู่อ้าวเจอหนึ่งตัว เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกำลังคลานกำลังคลาน headshot ครับผม <laughs> มันยึดที่นี่เป็นฐานมาไว้เนี่ยมันวาง trap ไปทั่วเลยนะ มันยึดตรงนี้เป็นฐานแล้วแหละนะครับ ผมก็จะวางเหมือนกัน <laughs> โอเคใครมาเจอก็ขอไปสู่สุคตินะฮะ Rest in peace โอเค เฮ้ยเห็นคน เห็นคนเห็นคน โอเค โลกนี้มันอยู่ยากมากจริงๆแต่ผมก็ยังอยู่อันดับหนึ่งนะตอนนี้ จะรักษา อันดับได้หรือเปล่าเนี่ย ป้องกันแชมป์ป้องกันแชมป์ <laughs> โอเค แม่งเงียบมาก กูไม่เห็นใครเลยตอนนี้ เมื่อกี้มันเห็นคนวิ่งไปแบบๆเหมือนกันนะฮะอ้าว <laughs> ตายด้วยตัวเอง อ้าวให้ตายเถอะ จะจบเกมแล้วนี่หว่า ทำไมเร็วจังวะ แป๊บเดียวเองนะเนี่ยจะจบเกมละ โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ว่าจะน่าจะจบเพียงเท่านี้แหละนะฮะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> มาเล่นเล่นไปวันเฉยๆนี่นะฮะ โอเค ผมก็มีแค่นี้แหละวันนี้ เดี๋ยว part คลิปต่อไปก็เป็น Subnautica นะครับผม part 4โอเคนะ bye bye เดี๋ยวเจอกันฟริง <laughs> ผู้ชนะก็ต้อง เป็นข้าอยู่ดีนะ <laughs> แต่ว่าก็ยังไม่ พอใจนะมันไม่ได้ขาดลอยเว้ยมันห่างกันกับไอ้นี่แค่ 25 แต้มเองนะฮะมันยังไม่พอใจจริงโอเคเจอกันใหม่ part หน้าครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย